ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ Toyota Camry Hybrid ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการคอมแอร์เสียงดังครับ แล้วก็ ไม่มีกำลังอัดครับ ก็คือคอมแอร์เสียครับ ก็ เดี๋ยวเราจะถอด คอมแอร์มาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ให้ลูกค้าครับ แล้วก็ทำการล้างระบบ ภายใน ทางเดินน้ำยาครับ flushing ใหม่ทั้งคันครับ ก็ถ้าคอม เสีย ส่วนใหญ่มันจะมีเศษ ขี้เหล็กหรือว่าเศษ มิเนียมครับ เข้าไปติดค้างอยู่ในระบบ ท่อแอร์หรือว่ารังผึ้งแอร์ ก็เราจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวการขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับนี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ที่เราถอดออกมาครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผงใหม่ครับ เพราะว่าแผงเดิมน่าจะ สกปรกครับ มีคราบเขม่าวดำ อันนี้คือท่อน้ำยาแอร์ครับ ก็ค่อนข้างดำครับ ก็เดี๋ยวเราจะ flushing ล้างระบบใหม่ ทั้งคันครับ ก็นี่คือคอมแอร์ครับ เราก็ถอดออกมาเรียบร้อยครับ อันนี้คือคอมแอร์ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็คันนี้ ลูกค้าเลือกเป็นคอมที่ มือสองครับ แต่เป็นของแท้ครับ เป็นคอมเช็คครับ ก็ ตามงบประมาณครับ ก็ คอมไฮบริดก็ราคา ค่อนข้างสูงครับ ถ้าเป็นของใหม่ ก็ก็เลยเลือกใช้เป็น คอมมือสองครับ ก็สภาพดีครับใช้ได้มีรับประกันให้ครับ ก็เราได้ทำการล้างน้ำมันคอมแล้วก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะประกอบเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ก็ขั้นตอนในการล้างระบบภายในครับ ก็มาดูครับสภาพ ก็นี่ครับ ระบบภายในก็ค่อนข้างดำครับ ก็หลังจากที่เราล้างระบบก็หลายรอบแล้วครับ ตอนนี้ ระบบภายในก็กลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมมาปกติแล้วครับ ใช้ได้ ก็อย่างนี้คือโอเคครับ เดี๋ยว พร้อมที่จะทำระบบต่อครับ ก็คือใส่อะไหล่แล้วก็แว็กเติมยาเข้าไปครับ ก็มาดูแผงรังอึ้งรังผึ้งแอร์ครับ ที่เราจะใส่เข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ อันนี้แผงใหม่ครับ ก็เป็นแบรนด์ฟอร์มูล่าครับ ก็ใช้ได้ครับ นี่แผงเดิมครับ ก็แผงฟินคอยหม้อน้ำฝุ่นค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะ เป่า ฉีดล้างให้ครับความสะอาด เพื่อการระบายที่ดีขึ้น นี่คือ expansion valve ครับก็อันนี้ของเดิมครับก็ภายในค่อนข้างสกปรกครับ นี่ของใหม่ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซ่ครับ ขั้นตอนในการใส่ expansion valve ครับ ก็คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับเราก็ใส่กลับตำแหน่งเดิมเรียบร้อยครับ ครับก็มาดูผลงานการ ซ่อมแอร์คันนี้ครับหลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนอะไหล่เข้าไปทุกชิ้นนะครับ แผงแอร์คอมเพรสเซอร์แล้วก็ expansion valve ล้างระบบ flushing ทั้งหมดครับตอนนี้น้ำยาเราเติมเต็มแล้วครับ มาดูค่าเกจครับ ก็ดีเยี่ยมครับค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ ยี่สิบสองครับ ฝั่ง high ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครับก็ถือว่าเยี่ยมครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ประมาณ สองจุดหก ครับก็ถือว่าหนาวครับ ตอนนี้เครื่องก็ติดปกติครับ แอร์ท่อแอร์ก็เย็นเจี๊ยบครับมีเหนือน้ำจับ สองเส้นครับถือว่าใช้ได้ครับก็ จบไปอีกหนึ่งคันครับ Toyota Camry Hybrid ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ก็เปลี่ยนคอมแอร์ทำระบบใหม่ทั้งคันครับเปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์แล้วก็ Expansion Valve ครับล้างระบบ ท่อแอร์ทั้งทั้งคันครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดแอร์รถไม่เย็นก็สามารถโทรปรึกษาก่อนได้ครับหรือว่านำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม